ก็มีงานเพิ่มเติมช่างกันแล้วครับผมครับน่าจะเบิกส่วนนี้ได้แล้วช่างครับผมครับโอเคครับครับวันนี้ก็จะมาตรวจงานครับช่างก็จะเบิกเงินเลยครับวันนี้ก็มาดูงานว่าไปถึงไหนแล้วครับผมครับช่างก็ว่าเสร็จแล้วครับก็จะไปเบิกเงินที่บ้านผมแล้วผมก็ เข้ามาตรวจงานก่อนว่าเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นอาคารที่เรา รีโนเวทใหม่ทั้งหมดจากตอนแรกที่เป็นประตูไม้ทั้งหมดครับแล้วก็รีโนเวทใหม่ทั้งหมดใส่ประตูกระจก ไว้เป็นหน้าต่างครับหน้าต่างแล้วก็ใส่เป็นกระจกให้หมดครับเพื่อเห็นไหมครับมองเข้าไปเนี่ยมันจะได้ดูสะอาดตาแล้วก็โล่งตาครับผมครับสีทาใหม่ทั้งอาคารครับเพื่อเพิ่มสีสันเข้าไปนะครับผมครับตอนนี้เราก็รอข้างในว่าเป็นยังไงครับคุณครูไปเอากุญแจอยู่นะครับผมครับแล้วก็ฝั่งนี้คืองานเพิ่มเติมมาครับคือตอนแรกเนี่ยอันนี้ทาสีสวยแล้วหันมาดูฝั่งนี้ครับ ดูไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจครับทาสีใหม่ให้ทั้งหมดเลยก็เนี่ยที่เป็นประเด็นครับเนี่ย สีฟ้าสีฟ้าครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ผมก็ซื้อสีผิดด้วย <laughs> สีก็สีฟ้าวดิ
ครับสีฟ้าครับ
สีฟ้าสีท้าฟ้าหรือสีฟ้าเลยเนี่ย
สีฟ้าทาแล้วสีฟ้า
<laughs> จากคอนเทนต์สู่ชีวิตจริงอันนี้ก็ได้สีฟ้าสีเทาเรนโบว์สีขาวครับผมครับก็ทาให้ใหม่ทั้งอาคารเลยครับมองดูก็ เด็กก็รู้สึกว่าน่าเรียนเพราะว่าหนึ่งละมันปลอดโปร่งมันมีความสะอาดครับเข้ามาก็มีความสะอาดตาสบายใจครับผมครับแล้วก็มาเป็นประตูเลยเราก็ทาให้ใหม่ทั้งหมดครับนี่เพิ่มสีสันครับในการเรียนให้มีมิติให้มีความสะอาดมากขึ้นจากแต่ก่อนนะครับไม่ต่ำกว่า100 สีครับติดกระดาษติดอะไรอยู่ข้างในเต็มครับแล้วก็เอาทีมงานมาขัดมาอะไรออกให้หมดครับเพื่อทำการทาสีใหม่ทั้งหมดครับผมครับผมก็ถือว่านักเรียนเยอะอยู่นะครับเนี่ยมีทุกห้องนะครับชุดนี้ผมก็ทาสีใหม่ทั้งหมดว่าหน้าข้างหลังทาหรือเปล่านี่ก็น่าจะทาใหม่ผมไปดูข้างหลังก่อนว่าน้องๆทาหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ทาเดี๋ยวผมจะบอกแกมาทาอยู่อายสาวครับอายสาวครับผม โอเคโอ้กล้องตรงนี้นะซับเสียงเขาด้วยนะ โอ้โหคุณครูน่าจะเปิดประตูไว้หน่อยนะครับ โอ้โหกล้องมาก เป็นกล้องเราต้องเปิดประตูให้เสียงออกไปหน่อยนะครับต้องมีแผ่นซับสักส่วนหนึ่งเข้ามาใส่ติดข้างบนครับติดข้างบนซับเสียงจะได้คุยกันได้ สั่งเป็นซับหน่อยนะมันกล้องเยอะเกินถ้าเราคุยกันยังไม่รู้เรื่องอยู่เลยเนี่ย <laughs> คุมห้องสมุดไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยต้องมีแผ่นซับเข้ามาด้วยเพราะว่ามันกล้องมากกล้องปุ๊บแล้วก็ เวลาเด็กอยู่ครับคุยกันไม่รู้เรื่องแน่นอนครับผมครับอีทาสีข้างหลังอีกแล้วก็ติดแผ่นซับตรงนี้อีกที่มาดูงานก็มีการเพิ่มเติมหลายอย่างครับหนึ่งละแผ่นซับข้างบนครับเพราะว่ากล้องสีข้างหลังอีกครับต้องทาอีกเพื่อให้อาคารมันใหม่ สักหน่อยครับให้ดูดีแล้วก็น่าเรียนครับหลายอย่างแล้วก็เดี๋ยวทาสีประตูด้วยแล้วก็ติดแผ่นซับแล้วก็ทาสีหลังครับก็เป็นกิจกรรมดีๆครับที่ทำขึ้นสำหรับ ส่งต่อยอดนักเรียนนักศึกษาครับผมครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปครับ คือตอนนี้ผมกำลังคิดว่าจะแจกดนตรีสากลหรือโปงลางหรืออะไรดีตอนนี้ครับผมเอามาจาก4โรงเรียนครับ4โรงเรียนที่ได้ดนตรีครับแต่ใจผมเนี่ยอยากแจกสากลมากกว่าเพราะว่าหนึ่งแหละเด็กออกไปก็เอาไปประกอบอาชีพได้ครับผมครับเนี่ยแหละที่ผมใจผมก็ยังดูก่อนว่าโรงเรียนไหนที่มีครูสอน กีตาร์กลองเบสคีย์บอร์ดแบบนี้ครับเนี่ยผมชอบนี้ว่าจะดีที่สุดเพื่ออย่างน้อยออกไปเนี่ย หนึ่งแหละเรียนกีตาร์หากินได้หาเงินได้มือกลองก็ออกหากินได้หาเงินได้เหมือนกันครับโอเคครับ